ใครได้ดูบอลบ้างครับบอลเยาวชนชุดเจ็ดสีนะครับไม่เกิน 7 คนด้วยบอลเจ็ดสีไม่เกิน 7 คน ระหว่างอบจชัยนาทนะครับรองแชมป์ปี 2023 กับรถขายฝัน หมอนทองวิทยานะครับ ก็มาแข่งก็สรุปก็ว่าชัยนาทชนะไปนะครับ 2-1 ก็ มีแบบข่าวแบบเซอร์ไพรส์หลายข่าวมากเลยบ่าวต้นเห็นนะเซอร์ไพรส์อย่างแรก สนามศุภอ่ะที่คนไม่เคยดูอ่ะเข้าไปอ่ะบอลเยาวชนเนี่ยระดับ 20,000 บวกๆเลยนะคนแน่นสนามเยอะมาก อย่างที่ 2 ก็คือ ดูในไลฟ์สดนะบ่าวต้นเป็นคนไม่ดูบอลนะดูในไลฟ์สดเนี่ยเกือบ 2 ล้านกว่า 2 ล้านกว่ายอดคนดูเลยนะในช่องช่องเดียวนะอย่างที่ 3 กัปตันทีมอบจชัยนาทเป็นเยาวชนชาวสปปลาวอายุไม่เกิน 19 ปีนะเป็น ทีมชาติสปปลาวด้วยนำทีมอบจชัยนาทเนี่ยแล้วก็น้องเขาบอกว่าเขาอยากสานฝันอยากมาเตะของทีมชาติไทยเนาะ ก็ดีใจกับน้องเขาด้วยแล้วกันก็ทำไปตามระเบียบมากกันนะครับ ก็ เกิดในประเทศไทยเนาะหรือว่าช่างชื่อเสียงประเทศไทยแล้วก็ไปขอยื่นเนาะจบป.ตรีไปขอยื่น แต่ถ้าเอาเร็วหน่อยนะบ่าวต้นว่าถ้าเอาเร็วหน่อยก็ ไปเตะบอลสโมสรประเทศไทยนี่แหละแล้วก็ไปเตะบอลต่างประเทศเจลีกหรือว่าเวียดนามนะครับก็จะให้เร็วหน่อยนึงอะไรเงี้ยก็เป็นกำลังใจให้น้องเขาแล้วกันนะครับ ก็ สำหรับเพื่อนบ้านข้างเคียงเราเนาะ เยาวชนสปปลาวเนาะน้องบิ๊กเนาะน้องพายับ ศรีพนมเนาะ เยาวชนสปปลาวเนาะอายุไม่เกิน 19 ปีนะครับ